สวัสดีครับ ต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับ คราวนี้ จากบ้านเพเราก็จะต่อไปที่แหลมแม่พิมพ์นะครับ ตอนนี้ยังอยู่บนถนนแถวสวนสนอยู่นะครับ วิวแถวนี้ด้านขวาก็เป็นทะเลนะครับ แล้วก็มีต้นสนให้ดูอยู่นะครับ ก็สวยดีนะครับ ส่วนด้านซ้ายมือนี่เป็นสวนพฤกษศาสตร์บ้านเพนะครับ อันนี้ก็มีบ้านพักให้พักนะครับ ให้มาคิดว่าคงมาเช่านอนได้นะครับ ดูเขาก็ทำไว้สวยงามดีนะครับ ปั่นจักรยานก็ช้าแล้วก็จะได้เห็นธรรมชาติแบบนี้แหละครับ เห็นช้าๆ แต่ถ้าขับรถยนต์เนี่ยบางทีก็มองพรึบมันก็ผ่านมันก็ไปเร็ว จักรยานเนี่ยปั่นความเร็วสูงสุดที่ผมปั่นอยู่ตอนนี้ก็ประมาณสัก ยี่สิบ นะครับ บางครั้งก็ ยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมงอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นป่าในเมืองนะครับ ด้านซ้ายมือเขาทำรั้วคาวบอยไว้ และส่วนโซนนี้ก็เป็นบ้านพัก ห้องน้ำก็มีนะครับ สำหรับคนที่มาทะเลอะไรต้องการไปเข้าห้องน้ำเห็นมีป้ายอยู่ อันนี้ผมก็ปั่นไปเรื่อยๆนะครับ ชมวิวด้านซ้ายบ้าง ด้านขวาบ้าง ด้านซ้ายก็เป็นป่าไม้ขนาดใหญ่นะครับ ตอนนี้เป็นสวนพฤกษศาสตร์ ด้านขวาก็เป็นทะเลนะครับ มีต้นสน ปั่นช่วงถนนช่วงสวนสนตรงนี้เนี่ย จะไม่มีเลนจักรยานนะครับ แต่ว่ามันก็มีตีเส้นไว้นิดนึง แต่ว่าอาจจะปั่นลำบากหน่อย แต่ถ้าหากแดดร้อนเนี่ยก็ยังมีร่มเงาจากต้นสนนะครับ มีร่มบ้างเจอแดดบ้างก็ถือว่าสบายดีครับ แต่ว่าอากาศช่วงนี้ช่วงเช้าก็ยังไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับ ก็ปั่นไปเรื่อยๆนะครับ ชมวิวไปด้วยกัน ทะเลวันนี้น้ำใสนะครับ น้ำใสสวยมากครับ บางครั้งมาทะเลบางครั้งก็เจอน้ำขุ่นนะครับ แต่วันนี้น้ำใสที่ผมลงไปดู ทั้งที่ชายหาดบ้านเพ แถวก้นอ่าว แถวตะพง แถวนั้นก็ใสนะครับ เมื่อกี้ที่ผ่านมา แถวลานหินขาวก็ใส อันนี้ผมพามาดูหมุดที่สิบเก้านะครับ หมู่ที่สิบเก้า สุนทรภู่นะครับ นี่ก็มีทั้งสุดสาคร มีทั้งผีเสื้อสมุทร มีพระอภัยนะครับ ตอนนี้ถ้าดูตามแผนที่ก็ประมาณนี้ ตอนนี้เราก็ไปแหลมแม่พิมพ์ต่อนะครับ เพราะว่าที่จุดหมายปลายทางที่จะไปเนี่ย วัดพลงไสวเนี่ยก็ต้องผ่านแหลมแม่พิมพ์ แต่ความจริงก็มีไปได้อีกทางนะครับ ไม่ ไม่ต้องปั่นริมทะเล แต่ว่าผมยอมให้ระยะทางเพิ่มขึ้นเพื่อชมวิวไปทางริมทะเลเนี่ยครับ จริงๆก็มีไปได้อีกทางหนึ่ง อาจจะย่นระยะทางกว่านี้นะครับ แต่ทางนี้ก็สวยดีนะครับ เนี่ย ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ลงเนิน บางช่วงก็ปล่อยให้ไหลได้บ้าง แต่ว่าก็ต้องปั่นช่วยนะครับ ตอนนี้ต้องทำเวลาหน่อยแล้ว เพราะว่าเริ่มสายแล้ว มัวเที่ยวแวะแต่ละจุดที่ไม่ได้ตั้งเป้าไว้ อันนี้ก็มีตึกสูงนะครับ ด้านขวามือมีรีสอร์ทนะครับ ด้านซ้ายมือ ก็สวยนะครับ สวยงามดีถนนเส้นนี้ มีตึกสูงสลับกับเตี้ยๆ มีป่าไม้ มีทะเลนะครับ ปั่นดูก็เพลินดีนะครับ อันนี้เป็นสวนหมากนะครับ สวนหมากขนาดใหญ่เลย แต่ยังไม่ออกลูกนะ แต่ผมว่าคงใกล้แล้วล่ะ อันนี้ถ้าพอออกลูกเนี่ยคงเก็บได้เยอะ น่าจะเยอะพอสมควร เพราะจำนวนต้นนี่เยอะมากนะครับ ดูเลยครับ ด้านซ้ายมือ อันนี้มาด้านขวาก็เป็นวิวภูเขานะครับ มาวันนี้เราเจอทั้งภูเขาเจอทั้งทะเลครับ สวยงามครับ ปั่นไปเรื่อยๆ ชมวิวไปเรื่อยๆนะครับ ถึงว่าถนนจะไม่มีเลนจักรยานตรงช่วงนี้ แต่ก็รถก็ไม่เยอะนะครับ ก็ปั่นสบายดี แต่ก็ต้องคอยระวังนะครับ คอยฟังเสียง ปั่นแถวถนนแบบนี้ก็ต้องระวังหน่อย เห็นข้างหน้าไหมครับ สวยครับ วิวนี้สวยครับ ด้านขวามือนะครับ น่าจะเป็นรีสอร์ทนะครับ อยู่บนยอดเขาอะครับ บรรยากาศก็มีทั้งป่า มีทั้งภูเขา มีทั้งทะเลวันนี้นะครับ ได้ดูไปพร้อม ออกกำลังกายไปด้วยนะครับ ชมวิวไปด้วย เป้าหมายเราคือวัดพลงไสวนะครับ อยู่ที่ ให้เข้าเขตแกลงนะ วันนี้ จุดเริ่มต้นผมเริ่มต้นจากลานหินขาว ผมก็ปั่นมาเรื่อยๆ ท้องฟ้าวันนี้บรรยากาศดีนะครับ ไม่ต้องกลัวฝนตกครับ สองข้างทางเราก็มีวิวให้ดูนู่นดูนี่ มีตึกสูงสวยๆ มีรีสอร์ทสวยๆ ทำไว้นะครับนี่ ตรงนี้ก็เหมือนกับว่าเป็นทางขึ้นรีสอร์ท แต่ไม่ ไม่มีป้ายนะครับ เราก็ปั่นไปเรื่อยๆ เหลือระยะทางอีกไม่ไกลแล้วนะครับ นี่ก็ใกล้จะถึงแล้ว ที่วัดพงสวัยนี่ก็จะมีจุดชมวิวนะครับ ดูวิวทะเล ขึ้นไปข้างบนเขาไหว้พระ ก็จะมีวิวทะเล นะครับ มีวิวที่จะดูลองดูจากภาพมุมสูงอะครับ ดูจากข้างบนลงมาข้างล่าง เหมือนขึ้นไปก็เหมือนใช้โดรนถ่าย เห็นหลังคาบ้านนะครับ นี่ครับ ด้านซ้ายมือครับ จุดหมายปลายทางครับ ใกล้มาแล้วครับ อืม บรรยากาศก็โอเคนะครับ วัดเขา วัดนี้ก็สวยงามดี นี่นะครับ มีภาพปั่นเข้ามาด้วยนะครับ ปั่นเข้ามาก็เจอ นี่แหละครับ ตามภาพเลยครับ สวยครับ ภาพนี้สวย อันนี้น่าจะเป็นโบสถ์นะครับ โบสถ์สีขาวสวยงามครับ แล้วก็แถวทาง ที่จะขึ้นไปบนภูเขานี่ก็จะมีเป็นโอ่ง โอ่งปูนนะครับ ลูกใหญ่ๆ แล้วเขาก็ มาทำ เป็นลาย แล้วก็ ทาสีระบาย แล้วก็เอาสัตว์ ตามวันเดือนปีเกิดนะ ตามปีเกิดไม่ใช่วันเดือนนะ <laughs> ตามปีเกิดวางไว้ น่าจะสิบสองปีนะครับ มีทุกสัตว์เลยนะครับ อันนี้เป็นวิวที่บนภูเขานะครับ เห็นไหมครับ สวยครับ อันนี้เป็นเมื่อกี้เป็นภาพไกล อันนี้เป็นกุฏิ เอ่อ น่าจะไม่ใช่กุฏินะ พูดผิดไป อันนี้เป็นโบสถ์นะครับ เมื่อกี้ที่เป็นสีทองนะ น่าจะเป็นหออะไรสักอย่าง ผมไม่ได้เดินต่อเข้าไปนะครับ อันนี้ผมเตรียมที่จะขึ้นไปข้างบนนะครับ แต่ว่าผมไม่ขึ้นทางบันไดนี้นะ เพราะเห็นเขากำลังทำนั่งร้านอยู่ เพื่อที่จะรับทาสีหรือว่าทำมังกรเพิ่มตรงข้างล่างครับ ผมจะเดินขึ้นทางนี้ครับ อันนี้เป็นไก่ต๊อกที่วัดนะครับ ดูก็เชื่องดีนะครับ ปกติถ้าเลี้ยงที่บ้านก็จะไม่ค่อยเชื่องนะ ทำไมที่นี่เชื่องดีจังเลย เดินผ่านก็ยังไม่เดินหนีเลยอ่ะ <laughs> อันนี้ก็ไปต่อนะครับ เดินขึ้นไปต่อด้านฝาเนี่ยจะเห็นเนี่ยมีโอ่งแบบนี้ครับที่เขาเอามาทำ เป็นโอ่งปูนธรรมดานะครับ แล้วตอนหลังก็เอามาทำแปะลาย แล้วก็ตอนหลังก็ทาสี ก็สวยดีนะครับ เป็นทางขึ้นมีไปตลอดอะครับ วางเป็นช่วงเป็นช่วงไว้ นี่ผมเดินขึ้น คิดว่าเดินขึ้นทางนี้น่าจะได้กำลังมากกว่า มากกว่าขึ้นทางบันได นั้นขึ้นทางตรงไป แต่ต้องใช้กำลังเยอะเหมือนกันนะครับ ตอนเดินขึ้นไปเนี่ย ช่วงตอนแรกตอนอากาศร้อนเนี่ยมันก็ร้อน แต่พอขึ้นมาข้างบนเจอต้นไม้เจออะไรก็ รู้สึกเย็นขึ้นนะครับ นี่ครับ นี่วิวชั้นบนบันไดชุดที่สอง พญานาคชุดที่สอง วัดนี้มีพญานาคทั้งหมดสี่ สี่ตัวนะครับ นี่พอขึ้นมาถึงตรงช่วงนี้ที่มีต้นไม้ทั้งสองข้างทางนะครับ รู้สึกว่าเย็นขึ้นมาทันทีเลย ต้นไม้นี้ช่วยได้เยอะนะครับ ลดอุณหภูมิลงมาจากเป็นตัวพรางแสงนะครับ อันนี้ก็ขึ้นมาถึง จุดบนสุดแล้วนะครับ ที่เรามองจากข้างล่างเมื่อกี้ครับ เดินขึ้นมาผมก็จูงจักรยานขึ้นมาด้วยครับ ครั้งนี้ปั่นไม่ไหวอะครับ ตอนแรกคิดว่าจะตั้งใจจะมาปั่นขึ้นนะ แต่ใช้กำลังตรงแถวระยองรีสอร์ทซะเยอะ แล้วก็แวะจุดนู่นจุดนี่อยู่เรื่อย มันก็เลยมาถึงจุดเป้าหมายนี่ช้าหน่อย แต่ยังไงก็ถึงเป้านะครับ ถึงจะมาช้ามาเร็วยังไงก็ปลอดภัยมาถึงปลายทางถือว่าประสบผลสำเร็จนะครับ อย่างน้อยก็ได้ทำบุญไหว้พระ อันนี้เป็นพระพิฆเนศนะครับ ถ่ายทางด้านข้าง เดี๋ยวผมจะเดินไปทางด้านหน้าแล้วถ่ายทางด้านหน้าให้ดู แล้วก็ ถ่ายเราขึ้นมาบนนี้นะครับ ชมวิวถ้าดูจากภาพที่ผมถ่ายมันอาจไม่เท่าสายตาเราดูเองนะครับ สายตาเราดูเองถ้ามาเนี่ยมันจะสวยกว่าครับ สวยกว่าที่ผมถ่ายนะครับ อืม อันนี้ก็เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูตรงช่วงด้านบน นี่ครับ เห็นไหมครับ เหมือนภาพมุมสูงเลย เห็นหลังคา เห็นทะเล แต่ว่าด้วยตัวกล้องที่ผมถ่ายเนี่ย มันก็ความละเอียดผมเซตไว้ต่ำ แล้วก็คุณสมบัติเนี่ยน่าจะถ่ายไกลไม่ดี แต่ถ้าดูด้วยสายตาสวยมากครับ ถ้ามีโอกาสก็เชิญมาทำบุญแล้วก็ชมวิวครับ ถ้าได้ขึ้นทางเดินที่ผมเดินขึ้นทางด้านข้างนั้นก็ถือว่าได้ออกกำลังกายและทำบุญแล้วก็ได้บุญไปด้วย อย่างน้อยมีไขมันมีอะไรคุณก็ลดไป ก็สามารถกำจัดไขมันได้นะครับ อันนี้สวยงามครับ เห็นไหมครับ ผมเริ่มถ่ายดูท้องฟ้าข้างบนดูพระ นี่ครับ สวยงามมากครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามก็ขอแบ่งบุญครั้งนี้ให้กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ